สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าไอ้โปรตีนที่มันมีส่วนช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายเราเนี่ย นอกจากมันจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้ว มันยังช่วยอะไรในร่างกายเราได้อีก นี้เราก็จะมาแนะนำ All Plant Protein by Amway กัน อันนี้นะครับ ในการทดสอบนะ เราก็จะใช้ข้าวสารแทนเซลล์ในร่างกายของเรานะครับ เซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมีมากกว่า 60 ล้านล้านตัวเลยนะทุกคน เราจะใส่มันลงไป น้ำนี่คือน้ำเปล่านะทุกคน ตัวนี้ก็จะคือทิงเจอก็จะ เปรียบเสมือนสารพิษที่เราได้จากการกินอาหารหรือจากการสูดดมนะทุกคน ควันมลพิษสมัยเนี้ยคือแบบมันเยอะมากๆอะสารเคมีทั้งในผักในเนื้อสัตว์ในอะไรที่เรากินมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เราจะหยดสารเคมีลงไปในเซลล์ของเรา ตอนนี้เราก็สารเคมีเราได้สีพอๆกันแล้วเนาะ แล้วเราลองมาดูกันว่า พอเราใส่ไอ้เจ้าโปรตีนตัวเนี้ย มันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นบ้าง ไปเลย จึ้ง ส่วนตัวนี้ก็จะคือ แทนวิตามินผักนะทุกคนมันคือวิตามินรวมเนี่ยตัวเนี้ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วย บำบัดสารเคมีในร่างกายเราเดี๋ยวเราจะขูดๆนะเพราะว่าใส่ไปทั้งเม็ดเนี่ย มันจะไม่ละลาย โอเคเราลองมาคนดูกันมนุษย์ เห็นไหมทุกคนว่าโปรตีนอ่ะมันจะช่วยเข้าไป ซ่อมแซมร่างกายของเรา ถ้าเกิดว่าเรากินโปรตีนทุกวันนะทุกคน สารพิษมันก็จะทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะทุกคนดูนะ มันมีส่วนช่วยอย่างมากเลยอ่ะ นี่คือสารพิษที่เรากินต่อวัน เห็นไหม ดำปิดปี ไม่ใส่ปิ๊ง แล้วเดี๋ยวเราลองหยดเพิ่มดูทุกคน นี่คือเรากินโปรตีนเข้าไปแล้วนะ เรามีโปรตีนอยู่ในกระแสเลือดแล้วแหละ แล้วเราอ่ะก็ยังกินสารพิษเข้าไปอีก ทุกคนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมสารพิษมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้อีก โอเควันนี้ทุกคนได้เห็นแล้วนะว่าโปรตีนมันจำเป็นจริงๆต่อร่างกาย อย่างมากเลย